ท่ามกลางสมรภูมิการสู้รบอย่างหนักที่เมืองบัคห์มุตทางตะวันออกของยูเครน วันนี้ได้เห็นประธานาธิบดีวโลดีมีร์ เซเลนสกี้เดินทางไปเยือนโปแลนด์เพื่อนบ้านอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งโปแลนด์ถือว่าเป็นพันธมิตรที่ให้การสนับสนุนยูเครนอย่างมาก นับตั้งแต่เกิดสงครามรัสเซียยูเครน โดยเฉพาะการส่งอุปกรณ์ทางทหารเข้าไปสนับสนุนค่ะ ประธานาธิบดีวโลดีมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนและสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเยือนกรุงวอร์ซอ ประเทศโปแลนด์ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเป็นทางการค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศขณะพบกันนะคะ โดยประธานาธิบดีอันเดรช ดูดาแห่งโปแลนด์และสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งให้การต้อนรับ โดยผู้นำโปแลนด์และผู้นำยูเครนก็ได้เดินบนพรมแดงท่ามกลางการบรรเลงเพลงโดยกองทหารเกียรติยศนะคะ เซเลนสกี้เลือกที่จะสวมกางเกงสีเครื่องแบบทหาร โดยที่ไม่ได้ใส่สูท นอกจากจะพบกับประธานาธิบดีดูดาแล้วเซเลนสกี้มีกำหนดพบกับนายกรัฐมนตรีโปแลนด์ด้วย ผู้นำโปแลนด์ได้มอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์อินทรีขาว โดยระบุว่าเป็นลำดับชั้นที่เก่าแก่ที่สุดและล้ำค่าที่สุดสำหรับโปแลนด์ และได้กล่าวชื่นชมผู้นำยูเครนอย่างมาก
Nie ma żadnych wątpliwości, że jest pan, panie prezydencie, że jesteś, Wołodymirze, człowiekiem absolutnie wyjątkowym, który otrzymawszy mandat od swoich rodaków, by pełnić urząd prezydenta Ukrainy, spełnił misję zupełnie wyjątkową, której nikt nie mógł przewidzieć, a w której, obserwując twoją służbę dla ojczyzny, trudno ukryć łzy wzruszenia.
Велика честь бути тут разом з моєю дружиною
ประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวขอบคุณรัฐบาลและประชาชนโปแลนด์ที่ยืนหยัด
і подякувати президенту, подякувати його команді, подякувати уряду Польщі.
เคียงบ่าเคียงไหล่กับยูเครน
І для мене сьогодні велика честь бути тут разом з моєю дружиною і подякувати президенту, подякувати його команді, подякувати уряду Польщі і кожному, кожному поляку за те, що ви зробили вже. Ви не кинули Україну, ви стояли з нами пліч-опліч, і ми за це вдячні. Я вважаю, що це історичні відносини, історичний результат і історична міцність між нашими державами.
ดูจากแผนที่จะเห็นได้ว่าโปแลนด์เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่พรมแดนติดกับยูเครนนะคะ และโปแลนด์แสดงความเห็นใจและสนับสนุนยูเครนอย่างมากมาตลอด ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เดินทางผ่านโปแลนด์หลายครั้งแล้วนะคะในการเดินทางไปเยือนสหรัฐและอังกฤษก่อนหน้านี้แต่ครั้งนี้เป็นการเดินทางไปเยือนอย่างเป็นทางการและเป็นการเดินทางไปแบบที่เตรียมการไว้ล่วงหน้านะคะซึ่งก็ต้องการเป็นการขอบคุณทั้งคนโปแลนด์และรัฐบาลของโปแลนด์ที่ช่วยเหลือยูเครนอย่างมากโดยเฉพาะการรับผู้ลี้ภัยผู้หนีภัยการสู้รบจากยูเครนเข้าไปอาศัยที่โปแลนด์ไม่ต่ำกว่า 1 ล้านคนขณะที่คนโปแลนด์จำนวนมากก็แสดงท่าทีเป็นห่วงเป็นใยคนยูเครนด้วยนะคะขณะที่ทางยูเครนเองก็กำลังต้องการการสนับสนุนอาวุธทางการทหารมากขึ้นที่ผ่านมาโปแลนด์ก็ถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีหลักในนาโต้ในการร้องขอให้พันธมิตรนาโต้ส่งอุปกรณ์อาวุธที่มีศักยภาพสูงเข้าไปช่วยสนับสนุนยูเครนมากขึ้นและโปแลนด์ก็เป็นประเทศแรกค่ะที่ประกาศส่งเครื่องบินรบรุ่น มิก-29 เข้าไปช่วยเหลือยูเครนนะคะโดยส่งเข้าไป 4 ลำอีกด้านหนึ่งบทบาทของโปแลนด์ที่ชัดเจนมากขึ้นในช่วงเวลานี้ในฐานะที่เป็นพันธมิตรกับยูเครนได้มีบทบาทในการร้องขอนาโต้ให้ช่วยเหลือยูเครนมากขึ้นช่วยทำให้บทบาทของโปแลนด์ก็ดูโดดเด่นมากขึ้นด้วยในนาโต้ค่ะอีกด้านหนึ่งสมรภูมิรบที่ยูเครนในช่วงเวลานี้ต้องจับตามองทางภาคตะวันออกโดยเฉพาะที่เมืองบัคมุตค่ะ เต็มไปด้วยการโจมตีและการตอบโต้กันอย่างหนักที่เมืองบัคมุตทางตะวันออกของยูเครนนะคะ ก่อนที่รัสเซียจะเริ่มบุกยูเครนบัคมุตมีคนอาศัยอยู่ประมาณ 70,000 คนค่ะ แต่เมื่อการสู้รบหนักขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมากองกำลังรัสเซียเริ่มที่จะยึดครองบางพื้นที่ของบัคมุตได้ ขณะที่กองกำลังของยูเครนยังตรึงกำลังไว้รอบพื้นที่อุตสาหกรรมที่ดอนบาส เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เซเลนสกี้ไปเยี่ยมทหารแนวหน้าที่กำลังสู้รบที่ดอนบาสซึ่งรัสเซียยึดครองพื้นที่ได้เพิ่มเติม ศึกที่บัคมุดยืดเยื้ออย่างมากและไม่มีเมืองใดในยูเครนที่ถูกยึดไว้ได้นานขนาดนี้ กองกำลังของทั้งสองฝ่ายต่างสูญเสียอย่างหนักโดยมีรายงานทหารที่แนวหน้าเสียชีวิต หลายหมื่นนาย เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาหัวหน้าของกลุ่มวากเนอร์ซึ่งเป็นกองกำลังรับจ้างของรัสเซีย เยฟเกนี พริกอชินประกาศว่ายึดเมืองโซเลดาซึ่งเป็นเมืองเล็กๆใกล้กับบักมุดไว้ได้แล้ว2 สัปดาห์ถัดมายูเครนยืนยันว่าได้ถอนตัวออกมาจากเมืองโซเลดาแล้วเท่ากับว่าเป็นชัยชนะของฝ่ายรัสเซียที่เดินหน้ายึดครองพื้นที่ได้เพิ่มที่เมืองบักมุด ไม่นานมานี้ทางพริกาชินอ้างว่าปักธงชาติรัสเซียที่อาคารทำการของภาครัฐที่เมืองบักมุดเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่ายึดเมืองไปได้ แต่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียไม่ได้ยืนยันนะคะ ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะอ้างเรื่องการยึดครองพื้นที่ ซึ่งก็ยากที่จะตรวจสอบ ขณะนี้มีรายงานว่าประชาชนในบักมุดเหลืออยู่ไม่ถึง 3,000 คน ความสำคัญของบักมุดคืออะไร มีความสำคัญในแง่ของความเป็นสัญลักษณ์นะคะว่าฝ่ายใดคุมพื้นที่ได้ และบักมุดสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์เพราะว่าตั้งอยู่ตามแนวทางหลวงหมายเลข E40 ที่เชื่อมต่อกับเมืองคาคีฟ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ 2 ของยูเครนค่ะ ถ้ารัสเซียยึดบักมุดได้ก็เท่ากับจะเคลื่อนกำลังเข้าไปใกล้เมืองอื่นๆทางตะวันตกของยูเครนได้มากขึ้น โดยเฉพาะที่แคว้นโดเนส ซึ่งยูเครนไม่ต้องการให้รัสเซียยึดครองได้ ในช่วงเวลานี้ผู้นำยูเครนพยายามหาทางขอ
Вони підтримують саме позицію України.
การสนับสนุนเพิ่มเติมจากนาโต้
Всі розуміють, що ціна буде
และใช้การเดินทางไปเยือนประเทศ ต่างๆเพื่อส่งสาร
дуже висока. On top of that, of course, NATO allies also provide
เลขาธิการนาโต้ ระบุว่ามีคำเชิญให้เซเลนส กี้ไปร่วมประชุม
different types of equipment on a bilateral
ผู้นำพันธมิตรนาโต้ที่จะมีขึ้นที่กรุงวิลนีอุสของลิทัวเนียในเดือนกรกฎาคม
framework. Actions by Russia. We have seen Russia invading neighbors.
โดยระบุว่า
We have seen
ประเทศยูเครนที่เป็นอิสระ
Russia illegally annexing Crimea and continue to destabilize eastern Ukraine.
สำคัญอย่างมากต่อเสถียรภาพใน ยูโรแอตแลนติก และหวังว่า จะได้หารือกับประธานาธิบดีเซ
Партнерства, вони підтримують саме позицію України.
เลนสกี้ในการประชุม
Всі розуміють, що ціна буде
แต่การเชิญยูเครนไปร่วมการประชุม ใดของนาโต้ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
дуже висока.
คะ
Але ніхто не розуміє об'єкт
สำนักข่าว RT ของรัสเซียรายงานว่าผู้นำฮังการีแสดงออกว่าไม่เห็นด้วยที่จะให้ยูเครนร่วมประชุมกับนาโต้และระบุด้วยว่าฮังการีไม่สนับสนุนการที่ยูเครนสมัครเป็นสมาชิก
Чорного і Азовського морях.
EU หรือนาโต้ค่ะ